ได้ครับ ดูมันจะจ้อย กินเหล้ามาไม่กินนะเธอ
แน่นายเหอะ
ดอกสีเหลือง ทักทายสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องสบายดีจนสายๆนี่มื้อนี้สเปงกาได้อยู่ไฮคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อยู่ไฮเป็นมื้อที่สี่แล้วล่ะนี่มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่ว่ามื้อนี้ก็สินอนและพัดพี่น้องเอ้ยข้าวกินเบิดข้าวสารนะ และเอามาโซงอันฝนตกกันนะเป็นกระถางนึงแล้วมันเบิดแล้วพี่น้องสีตะหึงแล้วเลยก็คือว่าสีข้าวมื้ออื่นพัด แล้วก็เลยสิได้สิได้ข้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าข้าวกินเบิดแล้ว แต่จิตก็ <laughs> แต่จิตก็สิเฮือเพิ่นอันกินข้าวเจ้าท่าหุงข้าวหุงข้าวท่ายังเหลือข้าวเจ้า เพราะว่าเขากินนะเมิดแล้วก็ห้ำหมูห้ำไก่ห้ำเป็ดก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยต้องเข้ามื้อนี้นะตอนแรงตอนบ่ายๆกินข้าวยาแล้วก็จังสิเฮา เลยมีเฮาขับนะเพราะว่าทางก็ยากพี่น้องยันรถขายอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ยมาหายามเหี่ยวตะจิตแล้วก็มาเบิ่งเหี่ยวใหม่ตะจิตเดี๋ยวไปเบิ่งเหี่ยวใหม่ตะจิตนํกันพี่น้องก่อนที่สแป้งสิไปสแป้งก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมเป็นกำลังใจเป็นห่วงสแป้งพี่น้องเอ้ยสแป้งก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆอาการสแป้งก็ช่วงนี้นะ อยู่ระหว่างอันกินหะหะไม้หะไม้พื้นเมืองกับเจ้านะ แต่ก็ มันก็ยังคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยยังมีมือฮ้อน กินกินข้าวไม่ตรงเวลาแล้วมันก็ฮ้อนแซ่บๆนี่สบายดีจิต
สวัสดี
เออมื้อนี้สิมื้อป้าได้มื้อนี้ได้
เมื่อเงาอีแล้วเมื่อบายตลอด
เงาอีแล้วแต่จีบดิโอ้ย
มาหึงตลอดมาหึงนะ
มามื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วแต่จิตเอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งเหี่ยวแต่จิตก่อนเหี่ยวใหม่เพิ่นเฮ็ดเมื่อวานนี่
เกี่ยวข้าวหน้าบ้านก็เดี๋ยวไม่เกี่ยว
นี่ เพิ่นเฮ็ดเมื่อวานนี่เหี่ยวนะใบไม้ก็กำลังดิบๆอยู่เลย กลางแล้วเห็บหอยโอ้คักได้ คักๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดบ้านนี่เพิ่นแหะเพิ่นเว้าเพิ่นแหะคือเพิ่นยังไม่ทันได้เฮ็ดหลายๆเฮ็ดจักสองสามหลังเฮ็ดแหะเอาวัน หลังนี้ก็ยังบ่ถือ พูน เป็นฮอดผู้ได้สามหลังวานนี้เพิ่นเว้า โอ้คักได้แต่จิเฮ็ดได้ มื้อนี้ก็แดด คิดว่าฝนละตกได้มื้อนี้นะเพราะว่าเขาเจ้าว่าวันที่สี่นะพายุสิมาแล้วผัดมีมาจึกๆน่าจะเบิดเยอะเบิดฝนแล้วล่ะเพราะว่าสิอั่นฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วแต่ว่าข้าวไห้บาง คนน่ะเขาเจ้าก็เกี่ยวแล้วได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาเจ้าซื้อข้าวดอเริ่มเฮ็ดแล้วบ่บัดนี้นะตาจิต อันนี้หลังที่เท่าเลยหลังที่สี่นี่เนาะ
สี่
สี่หลังห้าหลังคันคันได้รวมเบิดก็ห้าหลัง
เจ็ดหลาง
เออแต่จิตเฮ็ดนี่
เจ็ดหลาง
เพิ่นเอาเหล็กเอาโลดได้
เจ็ดหลาง
เอาโลดมัดเอาโลดมัดบ่ตะจิต
อืม
มันจังแน่นเนาะ
อืม นี่หึง
อันที่ตะจิตใช้มัดนะ เหล็กเหล็กโลด มันจังแน่นคือไว้ดินนะตะจิตว่าแป๊บนึงกะโปะ โปะกัดเนาะ
ลูกกิน ลูกกิน
อ๋อค่อยจับเพอ อันนี้ได้วิธีเฮ็ดแหวตะจิตซักลักซักลัก นี่ ซักลักเสือแล้วก็เอามามัดแบบนี้ อันนี้แหวเพื่อตะจิตแหวแพทย์หรือแหวกก
ให้เพศ
แหวแพทย์เนาะ
ให้ให้ปิง
แหวปิ้ง มาเบิ่งตะจีเทศก่อนค่อยกะท่านละเคยเห็นแล้วตะจีเทศแหวนี่ อืม
ให้อะไร
น่าจะง่ายอยู่พี่น้องเอ้ยซักลักซักลักซื้อ อืม ซักลักซักลักซื้อ เอาไหมซักซักซักซื้อแบบนี้ได้ ยุ่งกระลายป้ายุ่งสมัยเพิ่งหลุด ยุ่งกับยุ่งตัวน้อยนะ แต่จีดว่านะเฮ็ดนี่นะมีหึงก็เลยพี่น้องเออแป๊บนึง ก็เลยเฮ็ดแล้วก่อนเฮ็ดหลังนี่แล้วแล้วก็อย่าเฮ้ย เอฟ ซี เบิ่งเนี่ยนะเฮ็ดหลังนี่แล้วแล้วก็ไปยามเหี้ยวไก่
เฮ้ยเฮ้ยนะ
อืมอืมอืม
นะเฮ้ย
<laughs> น้ำก็โห เอาพกมาปดนี่วะเอาพกมาปกนี่
อืม ดีได้
แต่จีดว้าวนะพี่น้องเลยเอ็ดใหม่นะมันจะมีทื่อจนอันฟดนี่ยุบฟดนี่ยุบแบบฟดนี่ฮาวนะจังที่ทื่อเนื้อยังไม่ทันมาแต่จีดว่า เฮียเนี่ยทื่อหมดเนาะแต่จีดเนาะ ไม้นี่ก็เฮ็ดเล่นๆแบบนี้ แล้วก็เอาอันฟดมานีบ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 ขึ้นแล้วก็มัดห้าเดียว อืมแบบนี้ได้พี่น้องแต่ว่าอ้อมนะมีเฮอไปข้างนั้นได้นะเฮ็ดแหวรัดแล้วเด้ ไปก็เฮอไปป้องนี้แล้วก็ทื่อ อืม ก็บ่เลยเฮ็ดเป็นก็ง่ายพี่น้องเอ้ยแป๊บนึง ก็มันก็บ่ได้ยากนะ กลางคืนนี่ก็เซอร์บ่ตะจิต
เชื่ออะไรเชื่อ
อืมกลางคืนนี่ก็เซอร์คือเดียว ตะจิตเต็มมาแต่เถงพี่น้องเอ้ยนี่ก็มีเหวแล้วก็เซอร์เหวแล้วก็ต้องหาลักมาเฮ็ดอันเหวกงมันเด้ นี่เฮ็ดไม้กงๆอันนี้ก็ไม้เกตมัน วันนี้ก็มาซักลักอยู่เด้ซักลักเฮ็ดอันบนกลางเหว ซักลักเซอร์เซอร์เหวเลยพี่น้องเอ้ย ป้าตัวรุ่นนั้นเลยตะจิต เอ็ดแน่นๆบ่ เนี่ยไอ้กงๆแบบเค็งๆเห็น
ชื่ออะไรชื่อมาดู
เอฟ ซี ก็ถามพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ถามว่าสแป้งอันเบาะทางติดต่ออันเฮอแน่แหละจะได้คกตาจิตเดี๋ยวมื้อนี้ค่อยสิมาถามตาจิตก่อนนะว่าเพิ่นนั้นยังสิเฮ็ดอยู่บ่คกนะถามเพิ่นก่อน ถ้าตอบ เอฟ ซี แน่ เอฟ ซี ว่าจะได้คกเจ้าเนอเลอ
อะไรวะ
เอฟ ซี เนี่ยจะได้คกเจ้าเนอเลอเจ้าเฮ็ดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่ล่ะมันไม่ได้ไหมเขา เขา ตะจิตตะจิตไม่ได้ไหม
เอ
เขาต้องตัดไม้เฮอ
อ ความจริงก็คือเฮ็ดอยู่พี่น้องแต่ว่าไม่ได้ไม้
ไม่ได้ไหม ไม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม้แบบว่าไม่ได้ตัดไม้อยู่ในป่า <laughs> เอามาเฮ็ดนะ แต่ก็ไม่ได้เฮ็ดแต่ช่วงนี้เพิ่นก็มีแต่เบิ่งโง่เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เฮ้อพี่น้องเอ้ยอยู่หายมื้อเลยซุมคอยมีมากะคันเพิ่นได้ไม้ก็เพิ่นก็คือสิเฮ็ดนะ
ไม่บอกเขาแล้ว
และทางติดต่อก็เดี๋ยวสแป้งสิขึ้นเฮ้อพี่น้องเอ้ยอัน Facebook Facebook สแป้งนะแป้งบ้านเวงเป็นภาษาอังกฤษและสแป้งสิขึ้นหน้าจอเฮ้อ ทางติดต่อ เอาเดี๋ยวนี้บ่
อืม
เก็ตเก็ตเฮา อ่าเดี๋ยวแล้วเพิ่นมัด แล้วเหีบหอยป้ายุงลายอีดีพี่น้อง นี่มัดเจอไม้หั่นแล้วก็เฮ็ดกงกง อืมเอาซื้อแล้วก็เฮ็ดโมงแบบนี้พี่น้องเอ้ย เอ็ดเพื่ออันนั้นสตจิต
ไม่ ไม่เน็บมัน
ไม่เน็บเนาะ
ไม่แช่มันอ่ะ
อืมอืม
มงมัน เฮ็ดเขาเบิ่งนี่นะเห็นบ่
เน็บของหันอีขั้นตอนสุดท้ายบ่นี่ตะจิต
เออ
อ่าแล้วก็เอ็ดโมงแล้วก็เอาไม้เน็บเขานี่ นี่เรียบร้อยบัดนี้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเฮียตะจิตเฮ็บหัวบัดนี้นะเป็นตะมันท่านั้นเพิ่นเฮ็ด แล้วก็ เอาโพดไม้มาหุ้มหุ้มหุ้มพี่น้องเอ้ย หุ้มแบบเป็นยาวๆแล้วแบบบิเฮออัน พี่เหลือข้ามไปพุ่นนะร้านตลอดหลังนี่แต่ว่ามีได้กินพี่เหลือจะไม่ได้หลังนี่นะ
นี่กระเตะกระเตะกระเตะ
ฮะพี่เหลือ
กระเตะด้านนี้
เห็นเพอ
เห็นทนาหาหุ่นมันนั่นนี่
เออแม่นบ่กระแตนะจะจีน
ฮะ
เห็นโหดมันก็ปล่อยดิ
ฮะ กระเตะเออได้เห็นบ่
อืมกระแตแต่จีเดียว
ยังได้ยังได้
ขนมัน
ยังได้
ขนมันน้อยๆนึงพี่ได้บ่วันนี้นะ
อืมได้บัดนี้เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่
อืม
เพิ่นมาแปลงใหม่เด็กมงใหญ่โพดเพิ่นบ่
ใหญ่โพดเนี่ย
นี่ตะเวนกะเพลงผีแล้วพี่น้องเอ้ยน่าจะสิบโมงตอนนี้นะเก้าโมงสิบโมงไปมานี่เดี๋ยวไปลุ้นน้ำเดียวนะ พูละอยู่อันเดินบนเคยเลี้ยงโง่แต่จิตเฮ็ดตอนไปยามตอนนั้นนะ
นี่ก็บอกของ
แต่หึงแล้วแต่จิตไม่ไป เอาป่าเย็นเย็น ห้อยรถเขาเจ้าห้อยรถอันเขาเจ้าเที่ยวอยู่เด้ ทางนี้กะ อีพอกับอีแม่เพนนาอยู่เถงท่าพี่น้องเอ้ยค่อยกะมายามเหี่ยวกับตาจิตนะเห็นตาจิตยามความหวานเนี่ยถืออีพอกับอีแม่เพิ่น ปักโกยท่าอยู่เถง สิเอาโกยเมื่อบ้านเพิ่นว่าโกยสุกหลายแล้วหาทางเฮาบัดนี้จื้ออยู่บ่ตาจิตทางเฮานะตาจิตลงแล้วค่อยเบิ่งส่ง อ้ามาบัดนี้หญ้าดกพี่น้องเอ้ย นี่หญ้าดกขนาดเพราะว่าไปเดี๋ยวงูมาเลี้ยงแต่หึงแล้ว ดกอหลีดกอโหล ว้าหญ้ากระโอน ท่วมหูท่วมหู โอ้รอดอันนั้นเลยบ่ตาจิต ทางเฮายามเหี่ยวตาจิตก็ลึกลับขนาด นี่มีเพื่อรู้จักดอกพี่เอ้ย ต้องได้บนเฮาเลย มันหก เป็นไงเลยตาจิตมานบ่
นั่งประมาณ
หึ ทรมานมีแต่ลางล้านบ่
มันจะลางรัน
โอ้ตาจิตไม่ได้มายามแม่นเป็นเดือนแล้วตาจิต
ลายมือเลยมาอย่าง
แม่นตั้งแต่คอยไปได้มาพุ่นบ่
พุ่นเลย
โอ้โหมาเบิ่งเสือมีแต่ ลางลันพี่น้องเอ้ยมีแม่นลันนะมองมัน แล้วก็ไม้กระโดดเพราะว่าไม่ได้ตาจิตไม่ได้มายามหึงละ มาแปลงใหม่ไปนี่น่าจะไม่มีตัวถือนะเดี๋ยวอยู่นี่นะ มีแต่ไปหาลุ้น บนไม้ แพนด้ามาลัดโลด มื้อนี้มีเฮอเพิ่นไปนำพอยานเพิ่นถือเหี่ยว แต่ละเธอเพิ่นมักจะไปนำ ไก่กะขังพี่น้องเอ้ย ยานลงไปกินข้าว ไก่ใหญ่นะขังเสื้อตุ้มไว้ ตุ้มโกบ ไก่ผู้โอก อีพวกไอ้แม่เพิ่นบักโกยนะนี่ บักโกยเอามือ อันนี้ กล้วยหอม อันนี้กล้วยกล้วยน้อยสามสามเคอ จักต่อพี่เดือแม่บัดนี้
ต่อมัดเข้าหน้านี่เฮ้ยสิเหลือร้านอยู่
อืม จักต่อมัดข้าวหน้า
ก็มันก็ได้
เพราะว่ามันนี่มัดเข้าได้เกี่ยวเข้าได้
เอามาบัดนี้เกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวเฮือที่ซัก
อืม
ปองยาวขนาดไหนพอมันไปตัดเนี่ย
เงาหน้าโลกชอบปลาย
เสาะป่าย ตอนนี้กะขึ้นมาเทิงพี่แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้กะสิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะถึงสิไปยามเหี่ยวไม่ได้กะ แต่ว่าตาจิตได้คำหวานนี่แล้วก็อีแม่เพิ่นคืนเนี่ยลกขุนไว้แล้วก็ปิ้งสำลาไว้เดี๋ยวบัดนี้สแป้งก็สิมาเฮ็ดลาบพี่น้องเอ้ยตาจิตหาของกลับเด้อตาจิตเด้อหามะเขือเด้อตาจิต
ปล่อยปลาพุ่น น้ำคือน้ำคือก็ได้
อืม อันนี้กะน้ำต้มพี่น้องเอ้ย
มันต้องไล่
น้ำต้มแบบว่า
นะพวก
ต้มกระดูกมันนะ
ให้ไปเอาพวกคือได้
กินข้าวยำข้าวก็จังเฮ็ดกินต่อกินไหมตาจิต อ่ะอ่ะยำกินข้าวก็พี่น้องเอ้ย ขันกายโมงละฮ้อนท้องเลยได้สแป้งนะ กายโมงละ ฮ้อนแซ่บๆเลยได้ ต้องกินเท่าตรงเวลา
โอ้ย
ตาจี้มีกินบ่
กินแล้วกินแล้ว
ชิ้นไก่นี่แซ่บเลยชิ้น
ก้อยห้อง
ชิ้นชะมัด
ไก่หันมันสวายละ
มีรถ
เก่งแล้วเข้า
รถรถคนมาหอน่าจะลุกมันไปนะจะพักหันได้สองชั่วโมงได้ชั่วโมงหนึ่ง
เขาค้ำกูมือมือนะ เอาเถงนะ
ก็มาหาหมอ
ชุกอยู่เพลงนั่นล่ะ
นี่อันนี้ก็คือไก่พี่น้อง
ไป
เลตีนมันกับผูมันสเปงเอาไปต้มละ อ่ามันสิซอย
มื้ออื่นแกงสองคนเฮานี่บ่ได้
ซอยตอนน้อยๆตาจี๊ดพอเยอะแกงสวายอีแม่พอเยอะลาบ อ้าวไก่ไก่ผัด
มื้ออื่นแกงสองคนเฮา
ไก่ผัดไก่ตัวเดียว
มีรถซื้อแล้วแปลงแล้ว
เองแล้วคนนี้
แปลงแล้วตัวเนื้อนั่นก็แปลง ตัวเลิกก็แปลง
เฮาน่ะ มื้ออื่นก็มื้อป้าดอกมื้อตอนแลง
อันนี้กระดูกขา
เอาสิมีแต่เฮิรนเนาะ
ซีนขา
มีแล้วเขาขี่เสือ
มีครับ ไม่นะ
ขาไหม
คอยกับแม่โปดเธอละนั่นน่ะจุกหนึ่งแน่พ่องหอมเจ้าน่ะเมื่อเอาเชเด้อลืมเช
เอาน้อยพอพอดี
จังน้อยพบปันพุทธทงปันเดี
บ่ได้บ่ได้จำชื่อนั่นสิเนาะ
ซอยแล้วก็โคเอาพี่น้องเอ้ยก้อนนี่แหละโลก เท่านี้เดี๋ยวโคนะมันจากเสียบโคซื้อเกือบเป็นหนู กับเจ๊น้ำซื้อ โคซุกแล้วก็เอามาลาบเลย ซีนกับซีนสมัดเลยซีนไก่ป่า สมัดคือกับซีนหมูเลย ซีนแซ่บพอ ชิ้นสดๆเลย ขาวขาว
แต่เมื่อกี้คือถือกระบอกลายแล้ว
น่าจะได้หลายเติบนะ น่าจะได้หอดถ้วยพี่น้องเอ้ยสเปงถอนซอยตอนเรียบๆกระดูกวันนี้ก็พักได้กระดูกอ่อนส่วนกระดูกแข็งน่ะเสิร์ฟน้ำต้ม กระดูกอ่อนกระดูกเครื่องในมันพักเอา พักก็มันมุนๆพี่น้องเอ้ย พักให้มันมุนๆกระดูกมันนี่มุนพี่น้องเอ้ยยันมันกลางคาคอได้ ฮีบ่ละ อืมเถาะซื้อโมโคพี่น้องเอ้ยโมโคสู้ชีวิต เอฟ ซี ว่าโมโคสแปงสู้ชีวิตขนาด นี่หลายเตียว ที่ปรุงพี่น้องเอ้ยปรุงเอาไปโค
เอาน้ำมาเจอเด้อ
อืม เสิร์ฟเกลือเสิร์ฟแป้งโนแล้วก็เสิร์ฟน้ำต้ม อืม อู้น่าแม่ตอกอะ มาตอมยุบมันหอมชิ้นไก่นี่
เอาเข้าไปต้มนี้ย้อน
นี่อันนี้ก็น้ำต้มมันนี่ต้มกระดูก
อ่าเราจะมีกี่จังหวัดเชื่อเรา
นี่ สเปงสีอ่างเสิร์ฟนี่แล้วก็โคสิปรุงหม้อต้มนี่ ต้มนี่กี่เม็ดต้มเสิร์ฟเกลือแป้งโนแล้วก็เสิร์ฟหัวซิเคอร์
ทอดรับนั่นมันทอด
น้ำต้มนี่ไว้สูตรพี่น้องเอ้ย
จะหนึ่งกุ้งชัก
ของหม้อโคขึ้นแบบนี้
เราหมอ
โคนี่ต่อ
ซึ่งอะไรอย่างนี้เนาะของคนของเนาะ
นี่เสร็จแล้ว นี่ก็เสิร์ฟก็เสิร์ฟน้ำต้ม มันหอมหอมโน่โน่พี่น้องเอ้ย โอ้มันสุกก่อน ชิมมันก่อน อือหือ
นั่ง เอาเงิน
สีเข้มๆพอดีเลยไม่ต้องเสิร์ฟเกลืออีบัดปรุงนี่
ทำห้องกิน
ปรุงแล้วก็ตักเสิร์ฟกระซ้ำ เพื่อมันเย็นแล้วก็ สิปรุงพี่น้องเอ้ย
ได้เยอะน้อง
ใส่ผักต่อบ่นี่มีใบขิงนำตะจิตเอาใบขิงนะ
รับปลาเนี่ยมันเจ็บในไทยนั่นทำบุญมา ไทยนี่เจ้าประเทศ
เอาผักโบนำ สูงนี่น่ะมีมีอันใบมันก็เสิร์ฟโหมันพี่น้องเอ้ย
รับปลาพระเจ้าไปเขารับปลา พระเจ้าให้กับ
เพื่อจะจีเพิ่นไปหามะเขือ ได้บ่ได้เลย หามะเขือหาผักกินกับ
เมยเว้ย
ว้าติโตได้พี่เลิศนั่นน่ะมาเบิ่งดู
ไป
พี่เลิศเต็มถุงส่งถุงเซอร์ก็ได้
มาเฮ็ด
พี่เลิศน่าจะจี
คือยอด
เออมะเขือกับผักคูย้อนกินกับเนาะเดี๋ยวสแป้งปรุงแล้วก็มาตักเอาก่อนพี่น้องเอ้ย
เชื่อเดียวล่ะ
เอออันใบผักก่อน
เป็นยาลายรู้มั้ย เอาดู
เดี๋ยวผักแล้วก็ตักเอาบัดนี้
กบโล
น้อยนึงก็พอ
มาจากหน้าเที่ยวทำซ้ำเลย การ ยังนำแล้ว ห้าห้าเป็นได้ของอะไรพวกเราเม่นถึง
เสือมาคิด
เม่นถึงละห้า
จะแซ่บอยู่นะ
จะมาต้องมา
ลองชิมมึงด้วย เข้มบ่ไหม อืม เข้มบ่
เข้มมันเชื่อนะ
อันนี้น้ำต้ม สูตรน้ำต้มมันสีเข้มๆเด้อน้ำต้ม
ตำมันกินด้วยกัน
มาตักเลยพอดีแล้วบ่แม่
ตำแก้วไปเข้าแต่แรก แต่แรกแต่แรกมัน
มาโอ้โห
ผู้เป็นนะ
อืมปิดแต่แซ่บพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ลาบอีเมนเสิร์ฟมันคิดสีหลายๆสีแดงๆ ตัวนี้ต้ม ต้มกระดูก อืมตัวนี้จะจิตเต็มแล้วเห็บหอยอันกินกับลาบไก่ได้เลย อืมเพื่อเพิ่นไปหาเฮ้อปีกล้วยเพิ่นน้อยก็ได้แต่จิต ปีกล้วยน้อยเออ
ผมมันเนี่ย
จะกินได้จะกินแมงมันจะกิน
ข้าวหัวยอน
หาแบบนี้ไหนมันผม
อืม เทปเลยพอกินกับกะ
แน่ไข่ขะลำคือค่อยบ่
เนาะ
แน่ไข่ขะลำคือค่อยบ่
น้ำเนาะ
ไม่เขือ
ขะลำไปเลยกะ ขะลำบ่
เรียบร้อยอันกินพี่น้องเอ้ย
โอ้ควายก็ให้มันคุยที่บนกินได้ไข่นะ หลายเถอะ
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันบัดนี้ลาบไก่แซ่บๆตอนเพลงลาบไก่ป่าตะจีด
คือกิน
เด้อแต่จิตลุยได้
มานได้ ลุยลุยลุย ลุยอย่างเดียวตะจีด
อืม จิตลุยได้จิตได้
มันเขาพี่น้องมา
อืมนี่ตามากินข้าวนำ
เอาเดียวเด้อ
เขาไล่ด้วยแล้วนี่
มานี่กะ
เลิกน้องเนยเข้าถึงก่อนเนอะ
บ่ายโมงแล้วตอนนี้กะ
เข้ากับบ้านคำละ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเทงน้ำเดียวสวายเลี้ยงข้าวแล้วอ้อเช่นละ
อืม ข้าวยาเมื่อบ่แม่มนี่นะ
เพิ่งคำมา
อืม
ข้าวกินเบิดแล้วเนาะ
บ้านแล้ว เรื่อยๆไปแล้ว
อ่ะตัวคอย ไม่เชื่อมาคิด แซ่บอยู่บ่จ๊ะจุ
คือกินให้มันแห้งนะมัน
ชูน้ำของน้ำนะ
มีมอเตอร์ถึงพักเออ
อืออะไร
คือแซ่บ
ครับอันนี้
เนี่ยเลย
แล้วควายเขา
ลูกเยอะละ
ลืมไปตองให้
ขาย
เนื้อไอ้โหเป็นนะ
ขายขายพงไปเลย
ครับมันนี่นะเฮ้ย
อืม
อืมน้ำประกอง อืม
ขายไปที่เดียวเบ้คน ในนกแดงทุกเจ้าก็เรา เนื้อมันไป
ฮะคนนี้นะ เวลามันขึ้นก็mới mới hao mới hao mới hao mới màหัวใจเนี่ย
เจ้านะ
อืมเวลามันขึ้นน่ะ
ผมไปเลย มาโลกมาแล้ว
โกยบอกโกยผมโกยน้อย
อืม
ไม่เงาล่ะไม่เงา
มันก็งามเนี่ย
กินเหล้ามาไม่กินเถอะ
แน่นายคือประกอบเอาไว้มาแกงช่วย
กล้วยน้อยกินได้ไปหน่อย
ไป
ผมเลิก
แกงเขียวหวานแบบนี้เดี๋ยวกินแล้วลาบกะ แกงเขียวหวานแซ่บแล้วเนาะ
ไอ้แป้งแล้วไปฟันฟันไอ้คิดไปเลยใจเฮียไว้อันนี้ ให้เป๊ะละ
เรา เงินไป
อืมคือว่าให้ว่าก็ รักกันง่ายๆ
น่าแกงสบาย
ว่าอยู่กับต้นแมงข้ามละ นี่ละ
กินข้าวยาแต่จิตกับอีตามากินส้มต่ออีละ
มาชมเด้อพี่น้องเด้อ
ว้า
ชมเด้อ
เอเธอขอเยอะนะอีละ
ตะจิตก็ว่าเป็นนะตะจิตได้ ชมชม
คุยคุยด้วยแต่จิต
มาไปชมมานี่
คุยเฮ เอฟ ซี เบิ่งด้วยเอสแซ่บ
เขาเป็นนา ยุยุเหิงเขาเบา
อืม
เขาเป็นนาคนยุเหิง มีใครมีโชว์
คุยด้วย คุยเอสแซ่บเฮ เอฟ ซี เบิ่งแน่ อืมแต่จิตคือสิเสบแซ่บแห้ง
แป้ง เงาแล้วนี่นี่ บึ้งละ
พี่แม่ก็กินได้
กินละ กินส้มได้อยู่หากินน้ำตาลไม่ได้กิน
เบิ่งแต่จิตคุยกูเอ็ดลายๆแม่แต่จิตตอนใหญ่แม่
เริ่มไหมกำลังขนอยู่กะ
<laughs>
กำลังเท้าอยู่กะ
กำลังขนจำขนหัวโลด
ขนเท้าอยู่เท้าก็ขนอันนี้ก็ได้เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเจอจัดเจ้าโหกันนี่กี่เอ๊ะ
ไอ้ร้าน
แม่น่ะจัดเจ้าโหกันนะ
ไอ้ร้านไง
ยังก็ยังไป
ร้าน ร้านเงี้ยแล้ว
เออตัว <laughs> ส้มแล้วอันนั้น ส้มบ่
จม
<laughs> ว้าเป็นแต่แซ่บขนาดเบิ่งผู้เลิกอะ
งั้นจ่าเจว่ากินจมเด้อต้มตะติดเด้อ
ตอนนี้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วพี่น้องหาเครื่องเกมซิมือได้ อืม อีแม่เพิ่นเอาโกยออกมา
บ้านนี่
คอยก็หาเครื่องแล้วเหียบหอย
เนาะ
ตัวนี้เยอะสุกแล้วตัวนี้โอ้แต่แต่จิตกินกับข้าวบ่ตัวนี้ อืมสุกแล้วกล้วยงาวทั้งหมดพี่น้องเอ้ยสุดนี่นะกล้วยงาวทองหลาย มีแต่กล้วยแซ่บๆเออ
ต้องฮอนวีนี่ก็ได้นี่
นี่ กล้วยนี่ก็แซ่บแท้นี่กล้วยน้อยนี่
อืม
กระสอบดิบ อัน
มันดิบไว้ตอนดิบแล้ว
วีดิบนะไว้แต่อันดิบพี่น้องเอ้ยก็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  แต้มติ่งเดียวยังมันเละ เฮ้ยพอเอาขึ้น
อะไรนะก็ขึ้นเจ้าลายใช่ป่ะอันตะเคิงอันตะเคิงยอนมีนะ
มีนักไปเลยได้
เขาชอบกลายอยู่
วีน้อยธรรมดาดิ
มันตอนนั้นมากอยนะ ลงมาละถึงผม
จิตอืม
ก็จะจิตได้ไหม อ่ะวันนี้สแป้งมาเฮาหายพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาเบอร์เพอมาอ้อมกินอยู่บ้านนะ เมื่อบ้านเพิ่นอึดอันกินได้ นี่เพอนี่กะ อีเมเป็นผู้ปลูกคอยกับอีเมพี่น้องเอ้ยสองจุ่มน่ะนี่ เพออีด อันนั้นได้บ่ เพออีดเมื่ออ้อมกินตะบ้าน เอาก็เอาหน่อมันแบบนี้พี่น้องเอามาให้กะ บุไปได้ มีเห็นฮอดทางไป ทางไปพี่ซื่อ บุเฮาแบบนี้นะ มันต้นทะเบิด แต่มันต้นจักโทเนาะ เอาดอกไม้ผม เอาดอกไม้เมื่ออัน เน็บขันมาเบ่งอยู่บ้าน งามนะนี่ ดอกสีเหลือง เคอโทเกลียวไปละ อึบ ดอกนี้ก็งาม อันดอกอันนี้สแป้งไม่รู้จักซื้อมันแต่ว่าสแป้งขอน้องเขาเจ้ามาหว่าน อันนี้ แต่ว่างามเด้อพี่น้องเอ้ย จักดอกพี่ละ ดอกอันนี้แหละเขาเจ้ามอบของขวัญคู่อันวันที่เจ็ดตุลานะงามงามตอนสแป้งเคย ตอนสแป้งเห็นนะ เอามอบของขวัญคู่ดอกไม้นี่งามได้ หลายสีประซับเตี๋ยวเคยจะเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแต่ละคนกำลังหาเคิงอยู่สแป้งห้าวมาเบิ่งอันนี้ มันเท่าดิน หลังจากที่ปลูกไปนะ ไว้ห้าวมาคุดมาเท่าดินว่ะ แต่อันนึง น่าจะยังไม่ทันฮอดยามปิ่นบ่เออ จะแป้งห้าวลงมาคุดเบิ่งพี่น้องเอ้ย ลองห้าวมาคุดเบิ่งนะ ว่ามันปงแล้วบ่มันเท่าดิน ดิปงแล้วเด้เออปงแล้วปงแล้ว ปงแล้ว มันเท่าดิน เบิ่งคุดเบิ่งอีกก่อน อืมยังอ่อนอยู่ นี่ อีเมเพิ่นได้ปลูกนี่ นี่เอาพอสะแงะพร้อม พอสะแงะมือเสิร์แกง มือไหวนะ เอาพอสะแงะไปอีตู้ อะไรก็ต้องบนเฮาพี่น้องเอ้ย เพราะว่า อันนี้งำมาแล้วมันต้นงำมาแล้ว เอาพออีตู้ก่อน อีตู้มาไว้เสิร์แกง ไปมือปลาตะจิตเลยพี่น้องไปนี่อืมอันไปหาเมื่อกี้นี่ก็ได้มาคือแล้วก็ ดอกไม้ ดอกไม้เอามือบูชา นี่ตะจิตเฮ้อันนี้แพนด้านะ ขึ้นไปแพนด้าขึ้นไป เฮ้อันนี้เฮ้อันนี้ มือปลาก็เด้อ เอาแล้วเอา ดอกไม้ กระเป๋า มือนี่ก็ย่านรถค่าอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบนหญ้าก็มีนะ ก็เลยต้องมือตะเว้นนะตะเว้นเติบเพลงนี้ประมาณสี่โมง ยานบนนี้แล้วมันสีค่าพี่น้องเอ้ย ทางอ้อตะไฮได้อันนี้นะ อีพอมันมาแปลงก่อนละ ลงซุกก่อนซุกบ่
ลูกบ่
ซุกก็ขึ้นนั่นเนี่ย จับแม่ จับเด้อ ฟ้าจะตก หนาดเลย
พูดเลย
ทางออตะไฮได้เลยพี่น้อง
นั่นจะพอนั่งพอดี
บอดี้พอมันมาแปลงก่อนแล้วมันยะแห้ง
เออตัวนั้นมาแปลง ตามละ
อย่างต่อไปอีก เอา โอเค พี่น้องเดี๋ยววันนี้กะ คอยกับพ่อกับแม่กับขอโตเมื่อก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวมือฮอดบ้านก็น่าจะประมาณห้าโมงตอนนี้ก็สี่โมง ห้าโมงหกโมงพอแหละเอา โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สเปคสิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง
ยามมาเด้
เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามและก็รับชมขอขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย พบกันใหม่ในคลิปหน้า